วันนี้จะให้ดูหมูผัดขิงนะคะ คือคุณสามีเขาก็ผัดเสร็จแล้วเนาะ ป้ารองก็เห็นเขาเอามาตั้งโต๊ะให้ป้ารองโป๊ะ <laughs> ป้ารองก็เลยบอก อุ้ยน่ากินจังเลย คือใช้หมูสันในนะคะ อันนี้ขั้นตอนการทำก็คือ แฟนก็จะเอาขิงอะไปผัดในกระทะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอาขิงไปผัดในกระทะแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลโรยๆใส่ขิงนะคะ แล้วก็ตักออกมา เสร็จแล้วเขาก็เอากระเทียมลงไปเจียวเนาะ เจียวกระเทียมหอมให้มันหอมเหลืองๆ แล้วก็เอาหัวหอมใส่ เอาพริกหยวกนะ ชี้ฟ้าอะไรพวกเนี้ย หั่นปนกัน เอาลงไปใส่นะคะ เอาเห็ดลงไปใส่ แล้วก็เอาหมูลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้ากันเสร็จปุ๊บก็นำทุกอย่าง ขิงก็เอาขิงลงไปใส่ ผัดผัดผัดรวมกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องนะ อย่าเพิ่งให้หมูมันสุกมาก เราก็ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องก็จะมีซีอิ๊ว น้ำปลา ปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ใส่เข้าไปให้มันได้รสชาติที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็เคล้าเคล้าคลุกเคล้าผัดไปผัดมาให้มันหอมเลยนะคะ มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ สดใสน่าทาน เห็ดหูหนูก็ใส่พร้อมกันนั่นแหละ ตอนผัดหมูนะคะ เนี่ย ดูสิ ทำง่ายๆนะคะ แต่รสชาติดีมากเลยนะ ก็ลองชิมแล้ว เพื่อนๆลองเอาไปทำทานดูนะคะ โอ้ย น่ากินจังเลย <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะทานให้ดู เห็ดหูหนู เราก็ไปซื้อมาแล้วเราก็มาหั่น แล้วก็ล้างให้สะอาดเนาะ หมูก็เป็นหมูสันในนะ มันหมูสันในป้ารองจะชอบกินเพราะว่ามันนุ่มไง <laughs> อร่อยมากเลย ส่วนพริกเนี่ย ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็เพิ่มสีสันให้มันน่าทานเนาะ แดงๆ เขียวๆ เห็ดหูหนูเนี่ยนะ ผสมผสานใส่กัน ทำให้อาหารสีสวย แล้วก็รสชาติของพริกนิดๆ อะไรหน่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนะคะ พริกพวกนี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ ลองไปทำทานดูนะ 3 นาที